เช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับ ทำดีเราชมทำชั่วเขาด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ และวันนี้แขกรับเชิญประจำของเรานะครับ พี่สมจิตนวเครือสุนทรนะครับ นักข่าวอาวุโส Watchdog สวัสดีครับสมจิตครับ
สวัสดีค่ะ
อีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวเราก็จะได้รัฐบาลใหม่แล้วฮะโค้งสุดท้ายการเลือกตั้ง
อืม
ได้ข่าวว่าโค้งสุดท้ายนี้มีประโยควลีเด็ดๆออกมา วันนี้เห็นมีคำว่า
ไม่เลือกเราเขามาแน่
ไม่เลือกเราเข้ามาแน่ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไอ้ประโยคไม่เลือกเราเข้ามาแน่
เออ
มันเคย มันเคยใช้มาครั้งหนึ่งแล้วนี่ สมัยสมัย
ไม่ใหม่ไม่ใหม่ เออ
ใช่ไหม สมัยเลือกตั้งผู้ว่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
คือคือถูกใช้เนี่ยมาตั้งแต่ ใช่ ๆ ตอนที่แบบว่าใช้แล้วดังมาก ๆ เนี่ย ก็คือสมัยเลือกตั้งผู้ว่ากทม ตอนนั้นเนี่ยแข่งกันหนักใช่ไหม ระหว่างประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยนะคะ ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นน่าจะเป็นยุคของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรอะ มาลง เอ่อ สมัครรับเลือกตั้ง น่าจะเป็นสมัยที่สองของเขาอะไรทำนองอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีการบอกบอกว่าเนี่ยถ้าไม่เลือกฉันนะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมาแน่ ทำนองลักษณะแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้คำเนี้ยมันมาแล้วมันก็เข้านะ หมายถึงเข้าอารมณ์คนในขณะนั้น เพราะกลัวว่าพรรคเพื่อไทยจะมานะ สุดท้ายก็ เอ่อ ได้ ได้รับเลือกเข้ามา แต่ตอนเนี้ยจริงๆยุทธศาสตร์ที่บอกว่าไม่เลือกเราเข้ามาแน่เนี่ย เราเคยคุยกันครั้งหนึ่งจำได้ไหมนุที่พี่บอกบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเล่นกระแสนี้ โดยเฉพาะในกทมเพื่อที่จะชิงฐานคะแนน
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าชิง ชิงคะแนนจากสีฟ้าพูดง่ายๆใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวของคุณสุภมาศเองเนี่ยที่เป็นคนออกมาพูดเรื่องนี้เต็มปากเต็มคำเลยนะ เป็นหนึ่งในทีมหัวหอกของทางพรรคภูมิใจไทย ในเรื่องที่จะชิงฐานเสียงกทม ซึ่งเขาเนี่ยถูกวางตัวมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยนะ ของทางพรรคภูมิใจไทย เรียกว่าเป็น เป็นตัวปักหมุดอะแต่ว่าทำไม่สำเร็จมาโดยตลอดนะ แล้วก็กระทั่งมารับไม้ต่อโดยทางคุณพุทธิพงษ์ปุณกันจำได้ไหม
อือ
ตอนปีเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
จำได้รอบที่แล้ว
เออ แต่คุณพุทธิพงษ์เนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน จนกระทั่งมาครั้งเนี้ย ก็เรียกว่ากระแสในกทมมันดูคึกคักมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาสำหรับภูมิใจไทยที่ไม่ ไม่เคยมีกระแสในพื้นที่กทมมาก่อนเลย เพราะอะไรเขา เขาถึงคิดว่าเขามีโอกาสมากขึ้น เพราะว่าเขาได้คนจากทางพรรครวมไทยสร้างชาติเดิมเนี่ยไปเกินครึ่งพรรคใช่ไหมที่ไปอยู่กับทาง เอ่อ ภูมิใจไทย ซึ่งเกินครึ่งพรรคของรวมไทยสร้างชาติที่ไปอยู่เนี่ย ครึ่งหนึ่งของเกินครึ่งนั้นน่ะก็คือเป็นกลุ่มคนที่มีฐานเสียงอยู่ในกทมใช่ไหมกลุ่มคุณขิงกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุณลอรี่
ขณะเดียวกัน อ่าอย่างนี้
คุณโอสุดซอย อืม
อ่า ใช่ไหม แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังได้ อ่า ตัวคะแนนจากลุงตู่ ที่เรียกว่าคนเคว้งคว้างอย่างที่เราเคยคุยกันเนี่ยไปเขาก็เลยมั่นใจว่าเนี่ยมีต้นทุนแบบเนี้ยทำให้เขาน่าจะมีโอกาสปักธงได้แต่ที่ไหนได้มันเหมือนกับว่าอ้อยกำลังจะเข้าปากช้างแล้วมันดันมีคนดึงอ้อยออกจากปากช้าง
ใครใครดึง?
คนดึงอ้อยออกจากปากช้างก็คือพรรคประชาธิปัตย์กับการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกไหม
อ้อ ใช่
ถ้าตอนนั้นเนี่ย คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้กลับมาพรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยไม่ได้เปลี่ยนแปลงพี่ว่าตอนนี้ภูมิใจไทยหวานคอแรงเลยใช่ไหมเออคือรอลูบปากรอลูบปากอย่างเดียวเลยใช่ไหมตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นพอมันไม่ได้เป็นแบบนั้นก็กลัวที่คะแนนเสียงเนี่ยมันจะแตกออกไปเขาพูดขนาดนี้เลยนะคุณสุภมาศเนี่ยบอกบอกว่าคะแนนเนี่ยอย่าให้ตกน้ำถ้าเลือกแล้วเสียงแตกตอนนี้นะมันต้องแบ่งกันเลยมุมหนึ่งคือมุมน้ำเงินอีกมุมหนึ่งคือมุมส้มดังนั้นถ้าอยากจะให้ส้มแพ้ต้องให้มุมน้ำเงินเนี่ยได้เป็นแชมป์
ถูก
แล้วเขาพูดถึงขั้นนี้นะว่าถ้าไม่ชอบส้มแต่แม้ว่าจะไม่ต้องชอบเรามากแต่ไม่ชอบเราน้อยกว่าส้มก็ขอให้เลือกเราเพื่อที่จะได้ให้เราเนี่ยเข้าไปแบบว่าชิงแชมป์กับส้มคือชนะเอาชนะส้มได้อันเนี้ยมันคือเอาความเกลียด ของคนเนี่ยมาเป็นตัวนำถูกไหมคะส่วนตัวพี่นะพี่คิดว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่แฟร์ของนักการเมือง กับประชาชนทำไมถึงไม่แฟร์
ยังไงครับ?
เราเห็นนะรัฐบาลข้ามขั้วก็มีมาแล้วถูกไหม เอ็ม โอเอ
ถูก
ส้มค้ำน้ำเงินให้น้ำเงินได้อำนาจเมื่อประโยชน์ทางการเมืองของคุณลงตัวถูกไหมแล้ววันนี้คุณมาบอกว่าคุณแยกข้างแยกขั้ว แล้วบอกประชาชนว่าประชาชนก็ต้องแยกข้างแยกขั้วด้วยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่านักการเมืองดิวฉ่ำเลย แต่ขังประชาชนไว้ในความขัดแย้งอ่ะ หนูพอนึกภาพออกไหมถูกไหมมันเหมือนกับไม่ให้ประชาชนออกจากวังวนเหล่านี้เลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณแบบผลประโยชน์ลงตัวปุ๊บคุณดิวกันโดยอัตโนมัติเลยแบบเนี้ยพี่ว่ามันมันไม่แฟร์อืม
คือกำลังจะหมายความว่า นักการเมืองเนี่ยเวลามันสมประโยชน์ปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถจับกันได้ คือแดงก็จับกับน้ำเงิน
อืม
น้ำเงินไปจับ ส้ม ส้มไปจับแดง คือพร้อมจะสมประโยชน์ทั้งหมดได้ หลังเลือกตั้งเพื่อจะได้เป็นรัฐบาลแต่หลอกให้ประชาชนแบ่งสีแบ่งฝ่ายว่า
อืม ใช่ อืม
คุณเป็นส้มนะ คุณเป็นน้ำเงินนะคุณเป็นฟ้านะ
อืม
คุณเป็นแดงนะ
อืม
อา
อืม
เราถูกหลอกมาตลอด
แล้วเราจะ ใช่ไหมแล้วเราจะอยู่ในวังวนแบบนี้ไปไปอีกนานแค่ไหนคือคือคนนะไม่ใช่จิ้งหรีดเด็กๆอ่ะเราเคยเราเคยเล่นไหมจิ้งหรีดเนี่ยคือพี่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยพี่ชายพี่เนี่ยชอบเล่นมากเลยจิ้งหรีดเนี่ยแล้วก็จะเอาจิ้งหรีดนะเอาผมเนี่ยดึงเส้นผมพี่เนี่ยไปแล้วก็เอาผมเนี่ยไปปั่นในหัวจิ้งหรีดใช่ไหมพอปั่นปุ๊บมันงงๆเนี่ยเอามันลงไปสนามมันก็กัดกันแบบว่าอย่างจริงจังเลยก็ได้รู้ผลแพ้ชนะมันก็กลายเป็นแบบนั้นเหมือนกันในสนามเลือกตั้งเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าต้องเลือกข้าง แล้วถ้าเกิดใครที่ไม่อยู่ข้างเราเนี่ยจะต้องเอามันให้ย่อยยับเลย อันนี้คืออารมณ์ที่ถูกสร้างมาแบบต่อเนื่องและยังคงสร้างอยู่จนถึงวันนี้ ซึ่งตอนที่รัฐบาลข้ามขั้วพี่คิดว่าจน เอ็ม โอ เอ อ่ะพี่คิดว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันควรขายไม่ได้แล้วอ่ะ แต่มันก็ยังถูกเอามาขายไม่อายเนาะ คือเอาตรงๆนะพี่รู้สึกว่าทำไมการเมืองเนี่ยไม่ไม่อายอ่ะที่จะทำอะไรแบบนี้นะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันคือผลประโยชน์ที่มันจะตามมาหลังจากที่คุณได้อำนาจแล้ว และเมื่อคุณได้อำนาจแล้วเนี่ยไอ้ประชาชนเนี่ยถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วนะ วันนี้เราลองสังเกตดูมาว่าในทุกเวทีปราศัยเลย ที่เราเคยคิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องโดนถล่มหนักแน่ๆ แล้วมันจะต้องโงหัวไม่ขึ้นเลยจากไอ้คลิป Uncle นะ จากไอ้นโยบายอะไรต่างๆที่ทำมาแล้วล้มเหลว
ใช่
ดูดิมีพรรคไหนมีเวทีปราศัยนะ ไปแตะพรรคเพื่อไทยในเรื่องนี้บ้าง เมื่อก่อนเราคิดว่าคลิป
ไม่มี
Uncle เนี่ยมันจะต้องไปว่อนเลยนะ แค่เปิดคลิปนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็กระจายแล้วถูกไหม แต่ทำไมไม่มีใครไปแตะ เพราะเกี้ยเสียกันแล้วหรือเปล่า เพราะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยคือคนที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่สุด ไม่ว่าใครก็ตามแต่ต้องมีฉันเท่านั้นจึงจะตั้งรัฐบาลได้ มันก็เลยทำให้อ่ะไม่แตะไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวร่วมมือกันในอนาคตลำบากนะ มันอันเนี้ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมองให้มันให้มันขาดนะ กับอีกประเด็นหนึ่งสำหรับของคุณสุภมาศเนี่ยที่บอกว่าไม่เลือกเราเขามาแน่ พี่อยากชวนมองอีกมุมหนึ่งจากคำพูดของคุณสุภมาศคือถ้าเลือกเราเขามาแน่ หมายถึงเลือกเราตอนนี้ภูมิใจไทยเนี่ย แล้วเขามาแน่เนี่ยจะมีใครมาบ้างนะ
ที่คุณสุมาศบอกว่า ไม่เลือกเราเขามาแน่ เขานี่คือใคร
อืม
เขานี่คือส้มหรือประชาธิปัตย์
ส้ม ส้ม
เขา ค คือส้ม อ๋อ
อ่า ไปตัดคะแนนฟ้าไง
ถ้าไม่เลือกพรรคน้ำเงิน
อ่าใช่
เออ ถ้าไม่เลือกน้ำ ถ้าไม่เลือกน้ำเงินส้มมาแน่ ถ้าเลือกฟ้ามันจะไปตัด
อืม
ตัดคะแนนน้ำเงิน
คะแนนตกน้ำ อ่าคะแนนจะตกน้ำ
คะแนนตกน้ำ
แล้วสุดท้ายส้มจะชนะแบบนี้ สิ่งที่เขาสื่อ เออ
ผมพูดแบบแฟร์ ๆ ไม่เข้าข้างฟ้าและน้ำเงินนะครับพี่สมจิต
อืม อืม อืม
คือคะแนน สอง พรรคเนี่ยมีโอกาสตัดกันเป็นไปได้ แต่ประชาชนที่อยากจะเลือกฝั่งนี้
อืม
คุณ คุณคิดเอาเองก็แล้วกันว่า ในเขตคุณน่ะ ฟ้าหรือน้ำเงิน มันมองกันออกอยู่แล้วเขตเนี้ยฟ้าหรือน้ำเงิน สส เขตคนไหนได้ คุณก็เทไปที่
อืม
ที่ตรงนั้น เช่น เขตบ้านผมเนี่ย ผมไม่บอกแล้วกัน
อืม
เขตบ้านผมเนี่ยฟ้าแน่นอน ถ้าเลือกน้ำเงินคือน้ำเงินตกน้ำ ผมก็เลือกฟ้า
อืม
ถ้าสมมุติผมผมอยากอยู่ฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยม
อืม
แต่ถ้าเขต สมมุติว่าเขตที่เป็นโอ๋สุดซอยอยู่ อย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจ อาจจะต้องไปเลือกน้ำเงิน เพราะว่าเลือกฟ้าคะแนนอาจจะตกน้ำ อันนี้พูดแบบไม่ได้
อ่า
แบบรักทั้งคู่นะมันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
มัน ผมว่าจริง ๆ รักใครชอบใครก็เลือกไปเถอะ เหมือนกัน
อืม
คุณเป็นส้ม ถ้าคุณไม่ชอบส้มวันนี้ คุณก็เลิกสักทีเถอะ ถ้าไม่เลือกส้มแล้วต้องไปเลือกแดง คุณก็ข้ามขั้วหน่อยเถอะ
อืม
ไปเลือกอื่นก็ได้ ทำไมจะต้องไปวนเวียนอยู่ในฝั่งของตัวเองอะ
อืม
ไม่เลือกส้มต้องเลือกแดง ไม่เลือกแดงต้องเลือกส้ม ไม่เลือกน้ำเงินต้อง คืออะไร เป็นอะไรประเทศไทย
อืม
เป็นอะไรคนไทย อย่างที่พี่ สมจิตบอกครับ เราเป็นจิ้งหรีดเหรอ
อืม
นักการเมืองมันปั่นกันเล่นเหรอ
อืม <chuckles> เออ
อืม
เราต้องออกจากวงล้อมตรงนี้ได้แล้วถูกไหม ทีนี้พี่อยากจะชวนคิดต่ออย่างนี้นุ ก็คือว่าคำพูดของคุณสุภมาศเนี่ย บอกบอกว่าไม่เลือกเราเขามาแน่ใช่ไหม ทีนี้พี่ชวนคิดต่อว่าถ้าเลือกเราเขามาแน่ หมายถึงถ้าเลือกภูมิใจไทยเนี่ยจะมีใครมาบ้างนะ โดยเราดูจากตัวบัญชีรายชื่อนะ
อืม
พี่ไล่ชื่อให้ดูนะ อนุทินชาญวีรกูลอันดับหนึ่ง ชัยชนกชิดชอบอันดับสอง วราวุฒิศิลปอาชาอันดับสาม
ผ่าน ผ่าน
สันติพร้อมพัฒน์อันดับสี่ เออ ซาบิดาไทยเศรษฐ์อันดับห้า ชลัดรัชกิจประการอันดับหก เอกนัฏพร้อมพันธ์อันดับเจ็ด สุภมาศอิสระภักดีอันดับแปด
โอเค
พิชชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะอันดับเก้า
โอเค
ไตรศุลีไตรสรณกุลอันดับสิบ อันดับสิบเอ็ด นันทนาสงประชา สิบสอง ร่มธรรมขำนุรักษ์ สิบสาม กฤษดาหลีนวรัตน์ อันนี้พี่อ่านถึงสิบสามแล้วกัน
อุ๊ย ๆ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าน่าจะได้ประมาณเนี้ย สิบสาม คนอะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่พี่ฟังจากพวก อาจารย์ที่เขาวิเคราะห์ ทีนี้อุ้ยเลยใช่ไหม สิบสาม เมื่อกี้ <chuckles> อุ้ยเลยใช่ไหม
ใช่ อืม
คุณกฤษดาหลีนวรัตน์จำได้ไหม ย่าหวาน นายอดีตนายกเบี้ยว เขาเรียกกันนายกเบี้ยวใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นพ่อของลูกพีชที่เป็นข่าวคดีดังมากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่คือบัญชีรายชื่อของทางพรรคภูมิใจไทย แล้ว สิบสาม ชื่อที่พี่อ่านให้ฟังไปจะเห็นเลยว่ามันสอดประสานอะไรไว้ในนี้บ้างเนาะ หนึ่งนะ พรรคจากพรรค ชาติไทยพัฒนา คุณวราวุฒิมาถูกไหม จากพรรคพลังประชารัฐ คุณสันติพร้อมพัฒน์ตามหลังมาถูกไหม
อืม
จากคุณปรีชาเลาหะพงษ์ชนะโดยส่งลูกสาวมาอยู่อันดับเก้า อันนี้ก็คือจากรวมไทยสร้างชาติเดิม อันเนี้ยมา แล้วก็มีคุณเอกนัฏเนี่ย มันก็คือการจัดสรรโดยเอา เอา เอา เอาเรียกอะไร เอาส่วนครีมให้กับบรรดาบ้านใหญ่ที่ย้ายมาอยู่ให้กับตัวเอง อันนี้คือตัวบัญชีรายชื่อ ซึ่งเดิมเนี่ยบัญชีรายชื่อเราเคยมองว่ามันจะต้องเป็นมาตรฐานที่สูง
ถูก
สำหรับคนที่เข้ามาเนี่ย แล้วคนเหล่านี้แหละจะถูกมองว่าจะมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรี ถูกไหม เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ไม่ถนัดที่จะไปลงสสเขต ไม่มีความเป็นนักการเมืองมืออาชีพขนาดนั้นก็ทำบัญชีรายชื่อมา แต่ตอนนี้บัญชีรายชื่อในการที่จะจัดวางคนมันไม่ได้ถูกวางในแบบนี้อีกแล้ว แต่มันกลายเป็นการจัดสรรตำแหน่งให้เกิดความเขาเรียกอะไรเสมอภาคหรือกระจายไปให้ทุกคนเนี่ยได้ไป อันนี้คือตัวอย่างให้เห็นว่าอ่ะถ้าเลือกเราคือเลือกภูมิใจไทยเขาเหล่านี้มาแน่
อืม โดยเฉพาะกำนันเบี้ยวเนี่ยนะ เบอร์ สิบสาม มาแน่
อืม
อา คือผมเห็นป้ายนะครับ
อืม
พี่สมจิต คือป้ายของท่านนายกอนุทินเนี่ย ป้ายบอกว่า เอ่อ ถ้าเลือกท่านนายกเนี่ย ก็จะได้คุณ คุณเอกนิตินะคะ คุณศรีศักดิ์ คุณศุภจี เป็นป้ายที่ถ่ายรูปคู่
อืม
พี่เคยเห็นใช่ไหมครับ มาเออ
ใช่เห็นอ่ะอ่า
แล้วก็ดูปุ๊บก็ เออ อยากเลือกภูมิใจไทยจังเลย แต่นึกอีกทีหนึ่งมันยังมีรัฐมนตรีในภูมิใจไทยอีกหลายคนที่ ที่แบบดูไม่ได้อะครับ ข คือขี้เหร่
อืม
ขี้เหร่ แล้วก็คนไทยไม่ ไม่อยากได้ครับ ภูมิใจไทยคุณอนุทินเขาก็
อืม
เขารู้ไหมครับว่า รัฐมนตรีที่เขาไม่เอามาถ่ายรูปคู่ด้วยเนี่ย มันเป็นคนที่ประชาชนไม่ค่อยชอบ แล้วก็ไม่อยากให้เป็นรัฐมนตรี เขารู้ไหมครับ?
พี่ว่าเขารู้ไง และเพราะเขารู้เนี่ย เขาก็เลยเอาสามท่านที่นุพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยมาปะผุ ก็คือเอามาเพื่อที่จะบังหน้าถูกไหม
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันบังมิดจริงหรือ และและมันทำให้ทำให้คนเนี่ยแบบเรียกเรียกว่ามันบิดบิดเบี้ยวไปอ่ะ มันทำให้คนมองเห็นภาพไม่ชัด อันเนี้ยมันก็เลยต้องคลี่ให้เห็นว่าคุณเลือกไปแล้วคุณจะได้อะไรที่อยู่ข้างหลัง ถูกไหมคะ อันนี้คือมันถึงจะแฟร์กับประชาชน และเอาตรงๆนะสำหรับพี่เนี่ยพี่คิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกำลังเดินผิด เดินผิดเขาเรียกเดินเดินผิดผิดผิดช่องเออใช้คำนี้แล้วกันทำไมถึงเดินผิดช่อง
ยังไงครับ?
เพราะว่าอะไร เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพี่ว่าเขาหลงกระแสเล่นผิดสนาม ที่บอกว่าหลงกระแสเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไปรู้สึกว่าฉันจะเล่นเรื่องชาตินิยมเนี่ยแต่กระแสชาตินิยมเนี่ยหลังจากที่การสู้รบมันไม่มีมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มดาวลงถูกไหมมันจะไม่พีคไปกว่านี้อีกแล้วมันจะค่อยๆดาวลงนะกระแสอีกอันหนึ่งที่เขาหลงไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยการเอาเทคโนแครตเนี่ยมาดึงเขาลืมไปว่าตัวตนของเขาคือบ้านใหญ่ และที่ผ่านมาเนี่ยเสียงคนชั้นกลางอ่ะเขาได้แทบจะไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะแต่กรณีเนี่ยถึงแม้จะดึงมาพี่ก็ไม่เชื่อว่าจะจะดึงคะแนนคนชั้นกลางไปได้มากด้วยนะอันนี้คือคือหลงกระแสถูกไหมกับอีกอันเล่นผิดสนามก็คือว่าสนามแข็งแรงของคุณน่ะคือบ้านใหญ่เราไม่บอกนะว่าดีหรือไม่ดีแต่สนามแข็งแรงของคุณบ้านใหญ่และคือสสเขตแต่ตอนเนี้ยเขากลายเป็นเหมือนมาพุ่งเนี่ยขายคุณสุภจีขายเทคโนแครตก็หวังในเรื่องปาร์ตี้ลิสต์ถูกไหมแต่ปาร์ตี้ลิสต์จริงๆอ่ะคุณจะได้เยอะที่สุดอ่ะเต็มที่ที่ตอนนี้ที่เขาประเมินกันเนี่ยคือสิบสามแต่ตัวเขาเองเขาประเมินว่าเขาอาจจะได้สิบแปดถึงยี่สิบแต่ถ้าได้ขนาดนั้นจริงๆตามที่เขาประเมินสูงสุดเนี่ยเขาก็ไม่ชนะเลือกตั้งจากบัญชีรายชื่ออยู่ดี
อืม
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ถูกไหมเพราะว่าสนามที่จะแข่งขันจริงๆสำหรับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาต้องไปชิงพื้นที่ที่เขต เพราะว่าอีสานคราวที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้เจ็ดสิบกว่าเขาได้มาสามสิบกว่าเขาจะต้องทำให้เขาเนี่ยได้มากขึ้นแต่เราไม่เห็นนโยบายอะไรเลยนะไม่เห็นเลยนะนโยบายภูมิใจไทยคราวนี้ ภูมิใจไทยหาเสียงมีแค่สามเรื่องตอนนี้ หนึ่งคือชายแดนไทยกัมพูชา สองคนละครึ่ง plus เดี๋ยวจะมาเฟสสามเอ่อเฟสสองเฟสสามเฟสสี่อะไรว่าไปกับสามขายคุณสุภจี ไม่มีนโยบายใหม่ในขณะที่ตอนนี้กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับถูกมองว่ามาแรงขึ้นจากเดิมเนี่ยที่คนประเมินว่าต่ำเจ็ดสิบแน่นอนคือหมายถึงครึ่งหนึ่งของที่คุณเคยได้มาก่อนหน้านี้ถูกไหมตอนเนี้ยหลังจากคุณยศนันท์นะบางคนก็บอกว่าดีวันดีคืนเนาะนอกจากนี้ก็มีไอ้นโยบายเห็นไหมโอ้โหสารพัดเลยทั้งล้างหนี้ทั้งเรื่องของไอ้หนึ่งวันเก้าล้านคนละหนึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ย คือมันไปโดนคนไงหมายถึงว่าคนมันรู้สึกว่ามันจับต้องได้มีเม็ดเงินที่มาทำให้ตื่นตาตื่นใจนะเมื่อก่อนหนึ่งหมื่นก็ตาค้างแล้วแต่ตอนนี้หนึ่งล้านนี่ต้องอ้าปากค้างด้วยเลยเพราะว่ายอดมันแบบว่ากระโดดมากนะแต่ภูมิใจไทยไม่มีอะไรพวกนี้ขายเลยพี่เลยเชื่อว่าโค้งสุดท้ายจนถึงตอนนี้ภูมิใจไทยเนี่ยก็คงจะต้องมาทบทวนเหมือนกันแล้วก็คงจะต้องไปเขาเรียกว่า มุ่งเป้าในการสู้เขตให้มันแบบว่าเข้มข้นมากขึ้นตอนนี้พี่ได้ข่าวมาเนาะว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยไม่ระบุว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผู้สมัครเนี่ยโทรมาบ่นกับพี่หลายคนแล้วที่มันน่าประหลาดใจคือคำบ่นนั้นอะเหมือนกันหมดเลยก็คือบอกว่าจิตจิตเอ้ย
ว่า
เงินมันมาแล้ว ขนมาไม่รู้กี่กิโลกี่กิโลเลยเขาบอกว่าเขตนึงเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ ในเขตที่บอกว่าเป็นเกรด A แล้วเขาบอกว่าเริ่มมีการยิงลูกโดดไอ้คำว่ายิงลูกโดดเนี่ยมันคือหมายถึงว่าเอาตัวรอดเฉพาะตัวผู้สมัคร แล้วทิ้งพรรคแล้วเพราะรู้ว่ากระแสพรรคเนี่ยไม่ได้ก็บอกว่าให้เลือกฉันมีบางคนเล่าให้ฟังซึ่งอันนี้ตลกมากนะถึงขั้นว่ามีผู้สมัครไปเนี่ยไม่แนะนำด้วยว่าตัวเองเป็นพรรคอะไร คือคือแต่แบบว่าพูดว่าให้เลือกฉันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อืม
เอ๊ะ อยากรู้จังเลย เดี๋ยวคุยนอกไมค์หน่อยนะ
อืม
ไอ้ ไอ้
เออ
สส. คนที่สมัครที่บอกว่า
<chuckles>
เอาตัวเองรอดแล้วทิ้งพรรคนี่มันทิ้งพรรคไหน อยู่ในใจประมาณ สอง พรรคอยู่ ไม่รู้พรรคไหนกันแน่นะที่
เออ
ที่ทิ้งพรรค
เออ
ทีนี้ เอ่อ คุณอนุทินเนี่ย ถ้าเขาอยากได้ สส. ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย กทม. มาก เพิ่มมากขึ้นนะ คน คนชั้นเมืองเนี่ย ถามพี่สมจิต เขาควรจะต้อง ตอบกับคนดูไหมครับว่า รัฐมนตรีที่หน้าตาไม่ค่อยดีเนี่ย เขาจะเอาไว้หรือไม่ เพราะว่า แต่ถ้าเขาไม่เอาไว้มันก็ลำบากเหมือนกัน เพราะพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่พา สส เขตเข้ามาให้ภูมิใจไทย
อืม คือมันไม่มีทางไง ไอ้สิ่งที่เรากำลังพูดกันว่า โอ้ย เขาก็จะไปคิดว่าให้หน้าตามันดูดีหรืออะไรอย่างเงี้ย มันยาก เพราะว่าสมการในพรรคของเขาอ่ะ มันคือการกระจายผลประโยชน์ และพี่เชื่อว่าเขาตกลงกันไว้แล้วด้วยซ้ำไป ว่าคนที่จะมาคุณจะได้ตำแหน่งอะไร ไม่งั้นเขาจะตกลงมามาอยู่กับคุณหรือ แล้วถ้าเราไปดูนะ สิ่งที่คุณอนุทินเคยปราศัยเมื่อสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก่อนเนี่ย พูดชัดเลยนะ วันนั้นบังเอิญว่ามีคุณวราวุธกับคุณเอกขิงเอกนัฏเนี่ยอยู่ เขาก็พูดต่อเลยว่าอันเนี้ยรัฐมนตรีคลังคุณเอกนิติศรีหศักดิ์เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสุภจีเป็นพาณิชย์ และวราวุธเนี่ยคุณวราวุธคือกระทรวงทรัพย์เขาพูดเลยส่วนคุณขิงเอกนัฏ <laughs> ส่วนคุณขิงเอกนัฏเนี่ยคือรัฐมนตรีอุตสาหกรรม เท่ากับว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันผ่านการพูดคุยมาแล้วล่ะ ก่อนที่ใครจะตัดสินใจไปอยู่กับที่ไหนถูกไหมคะ อันเนี้ยดังนั้นอ่ะมันก็จะไปตอบคำถามของนุเมื่อกี้นี้ว่าไอ้คนที่บอกบอกว่าหน้าตาจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยจะได้เข้ามาอยู่หรือเปล่า พี่ถามง่ายๆ คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยนะจะยอมเหรอถ้าตัวเองได้สสเขาลงเขตเองเลยด้วยนะเที่ยวเนี้ยแล้วถ้าเขาได้สสมาในชลบุรีเป็นกอบเป็นกำคิดว่าเขาจะไม่ได้ตำแหน่งเหรอแล้วชลบุรีเนี่ยแบ่งสองคนสองขั้วด้วยนะมันมีบ้านใหญ่บ้านใหม่ที่เขามารวมกันถูกไหมแล้วมีขั้วของคุณคุณปลื้มอ่ะของคุณสนธยาคุณปลื้มมาบังเอิญสมมุติว่าชลบุรีเนี่ยยุทธศาสตร์นี้สำเร็จสามารถที่จะกวาดชลบุรีมาได้แบบเป็นกอบเป็นกำจะต้องมีสองตำแหน่งให้ให้กับสองตระกูลนี้ไหมคุณสุชาติกับคุณกับตระกูลคุณปลื้มอันนี้พี่ตั้งคำถามถูกไหมคะเอ่อแล้วอย่างอีกหลายพื้นที่ที่ย้ายเข้ามานะในในจังในในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุณไม่ต้องมีตำแหน่งไว้ให้เขาหรือและนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องมีสามคนคือคุณเอกนิติคุณสุภจีแล้วก็คุณศรีหศักดิ์เนี่ยมาเป็นเหมือนผักชีโรยหน้าเออ
ได้ อืม ก็ลำบากเนาะ ถ้าตราบใดก็ตามที่เรายังเลือก สส ที่หน้าตาไม่ค่อยดีอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็เลยเป็นที่มาของรัฐมนตรีที่หน้าตาไม่ดีอะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับสภาพความจริง แต่ว่าคุณขิงนี่ก็ใช้ได้นะ
อืม
ถ้าเขาเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม รวมไปถึงคุณท็อป
อืม
วราวุธนะคะ ก็น่าสนใจอยู่
อืม
ทีนี้ถามคำถามสุดท้าย
อืม
ถามพี่สมจิตดีกว่า อยากรู้บ้านใหม่กับบ้านใหญ่เนี่ย เขาจะเอาชนะสีส้มในเขตชลบุรีได้ไหมอะ?
พูดยากมากเลยนะ เพราะว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ดูฐานคะแนนที่เขาตัดกันว่าฐานคะแนนของเขาเดิมเนี่ยมันได้อะไรยังไงบ้าง แต่พี่เชื่อว่าเขาเองอะไปดูฐานคะแนนมาแล้วล่ะ ว่าถ้าเขาไม่ทะเลาะกันเอง ไม่แย่งกันเองเนี่ย โอกาสน่าจะมา พี่ก็เลยคิดว่าเขามีโอกาส แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ตอนเนี้ยเรื่องของประกันสังคมอะพี่เชื่อว่ามันอยู่ในใจคนพอสมควรที่ทำให้ส้มเนี่ยมันกระเตื้องขึ้น ส้มเนี่ยไม่ได้กระเตื้องขึ้นเพราะคุณพิธานะ ส่วนตัวพี่นะ พี่และส้มก็ไม่ได้กระเตื้องขึ้นเพราะคุณไอซ์รักชนกนะ แต่ส้มกระเตื้องขึ้นเพราะประเด็น เดิมเนี่ยส้มก็เคยฟูมากจากเอ่อมีส้มมีเอ่ออะไรนะ มีมีส้มไม่มีเทาใช่ไหม
อืม
เดิมเนี่ยมันมา แต่พอมีเทาในส้มปุ๊บไอ้ประเด็นนี้ขายต่อไม่ได้ใช่ไหมพอมันขายต่อไม่ได้มันก็มาเรื่องของประกันสังคม ซึ่งบังเอิญมากเลยว่าตอนเนี้ยไอ้เว็บมันก็ล่มจริงๆ ใช้เงินตั้งแปดร้อยกว่าล้านไป ปรากฏว่าแบบคนเข้าไม่ได้ คนว่างงานก็ไม่ได้ตังค์ คือมันกลายเป็นว่ามันไปอยู่ในใจ แล้วสื่อก็โหมกระพือมากเลยกับประเด็นนี้ และชลบุรีระยองอะไรพวกเนี้ยมันมีคนใช้แรงงานแหละพวกโรงงานอะไรอย่างนี้เหล่านี้อยู่เยอะ การตัดสินใจตรงส่วนนี้พี่ก็เลยคิดว่ามันก้ำกึ่ง การที่ชลบุรีบอกว่าจะไปดึงจากส้มมาได้ทั้งหมดเนี่ยสำหรับพี่พี่ว่ามันอาจจะไม่ไม่ง่ายนักเนาะเพราะว่าทางชลบุรีเนี่ยมันก็มีความอ่อนไหวกับกระแสพอๆกับกทมเหมือนกัน อืม
อืม แสดงว่าตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังเข้าไปที่ส้ม เหมือนพายุเนี่ยกำลังหมุนไปหาส้ม เรื่องประกันสังคมทำให้ส้มได้คะแนนเสียง อ้าว ก็ถามคำถามสุดท้าย
อืม
ถ้า คุณอนุทินเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า ตอนนี้เนี่ยส้มกำลังได้คะแนนจากประกันสังคมเนี่ย พี่คิดว่าคุณอนุทินเนี่ยจะลงมาจัดการปัญหาสังคมด้วยตัวเองไหม แทนที่จะปล่อยให้คุณตรีนุชเนี่ยจัดการ ซึ่งคิดว่าคุณตรีนุชเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่
เขาลงมาแล้วไงและเนี่ยมันก็เคยแสดงให้เห็นเลยว่าเขารู้ว่าประเด็นเนี้ยอ่อนไหว เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนายกเรียกคุณตรีนุชมา แล้วก็มีเหมือนกับมีคำสั่งแล้วก็อ้างอะนะเหมือนกับว่าตัวเองอะบอกว่าฉันเนี่ยไม่รู้เรื่อง เหมือนกับไม่เคยได้รับรายงานเลยกับไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เลยต้องเรียกคนที่เกี่ยวข้องอะมาอธิบายให้ฟัง และเขาขายนโยบายแล้วด้วย เมื่อวานเนี่ยพี่เห็นเขาออกข่าวว่าเนี่ยแล้วถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของปัญหากองทุนประกันสังคม โดยบอกบอกว่าอาจจะทำให้กองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็นเหมือนกับกบขก็คือแยกออกไปบริหารโดยที่ไม่ได้อยู่ในราชการ
อือ ๆ ๆ
แต่ไอการทำเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะมันต้องไปแก้กฎหมาย
ได้ยินเหมือนกันว่าคุณอนุทินจะพูดอย่างนั้น แต่ว่านั่นเป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณอนุทินเนี่ยเป็นนายก
อืม
แต่
อืม
วันนี้ตรงนี้เนี่ยเหมือนไฟกำลังไหม้บ้านอยู่ครับพี่สมจิตจะมาบอกว่า
อืม
เฮ้ย อีก สาม เดือนเนี่ย ฉันเป็นนายกฉันจะกลับมาดับไฟนะมัน
อ่า
มัน มันจะ น่าจะไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายกอาจจะต้องทำอะไรก่อนหน้านี้ไหม เพราะไฟกำลังไหม้บ้านอยู่ แล้วคุณเป็นนายกเนี่ย คุณจะบอกอีก สาม เดือนทำเนี่ย มันมัน
อืม
มันจะไม่ทันเอาน่ะสิ อืม
คือ คือจะทำอะไรตอนนี้มันก็ทำไม่ได้ ทำยากอะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นรักษาการ สมมุติจะมีการอะไรแต่งตั้งโยกย้ายอะไรก็ ก็ทำไม่ได้เนาะ ต้องไปขออนุญาตกกตในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัวกองทุน เอ่อ บอร์ดของกองทุนประกันสังคมเนี่ย มันก็อยู่เหนืออำนาจของฝ่ายบริหารที่จะเข้าไปจัดการได้ เพราะว่ามันจะมาจากการเลือกตั้ง ที่ตอนนี้มันจะมีปัญหาเลือกตั้งจากผู้ประกันตนเนาะ ตอนนี้มันก็จะมีปัญหาที่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนระเบียบเลือกตั้งใหม่ ที่จะสกัดไม่ให้กลุ่มคณะก้าวหน้าที่เขาเคยได้ไปเป็น เป็น เป็นแก๊งพูดง่ายๆ เลือกหนึ่งได้เจ็ดอย่างเงี้ย เราคนเดียวเราเลือกได้เจ็ดคนใช่ไหม แต่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนใหม่ว่าเป็นคนหนึ่งจะเลือกได้แค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยพี่คิดว่ามันเกินมือของทางคุณอนุทินที่จะเข้าไปจัดการเกี่ยวกับปัญหากองทุนประกันสังคมในขณะนี้ แต่จริงๆสิ่งหนึ่งที่คุณอนุทินน่าจะทำได้นะ ก็คือเรื่องของตึกสกายนาย เพราะว่าไอ้ตึกสกายนายเนี่ยมันเคยมีการตรวจสอบเนาะ โดยให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยดำเนินการและก็มีมติออกมาเรียบร้อยแล้วผลสอบเนี่ยว่าการซื้อเนี่ยมันเขาเรียกอะไรอะราคาสูงเกินจริง แต่พี่ก็ไม่เชื่อว่าเขาจะทำ เพราะว่า ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปพัวพันนะกับคนที่ย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยในขณะนี้ นั่นก็คือตึกสกายนายจำได้ใช่ไหมว่าลูกชายของคุณสันติพร้อมพัฒน์อ่ะก็คือเหมือนกับเป็นเจ้าของเดิมในการที่เข้าไปไอ้รีโนเวทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายไป ดังนั้นน่ะมันก็จะหยิกเล็บเจ็บเนื้อจะทำหรือเปล่าไงเอออันนี้ก็ก็เป็นโจทย์ที่ <laughs> ต้องรอดู
ครับ ก็แต่ถ้าท่านนายกอนุทินไม่ทำสักอย่างนะ
อืม
แล้วปล่อยไปเนี่ย บอกเลยว่าคะแนนไหลไปที่ส้มแน่นอน เพราะว่าเรื่องของผู้ประกันตนเนี่ยมันมีตั้ง สิบเจ็ด ล้านคนใช่ไหมครับ
อืม
และ สิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยคือ Voter ทั้งนั้นเลย อะ ท่านนายกครับ
<chuckles>
เอ่อ ถ้าทำไม่ดีเนี่ยบอกเลยไฟไหม้บ้านหมดเลยนะครับ กว่า กว่า สาม เดือนกว่าจะมากลับมาดับไฟ อา วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมจิตนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ก็เรื่องประกันสังคมนะครับ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเข้าทางพรรคประชาชนนะครับ จริง ๆ ปัญหาของประกันสังคมเราเคยคุยกับดอกเตอร์อานนท์มาแล้วนะครับว่า ปัญหาหลักของมันเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณไอซ์เอามาจับเนี่ยมันคือปัญหาบนผิวน้ำเท่านั้นเอง แต่ปัญหาพื้นใต้น้ำเนี่ยมันเป็นปัญหาที่คนไทยเข้าใจยาก แต่ปัญหาบนพื้นผิวเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบว่า มันเข้าใจง่ายและที่สำคัญคือมันได้สร้างคอนเทนต์ สร้างคะแนนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ถ้าท่านนายกอนุทินยังไม่จัดการอะไรเป็นรูปเป็นร่างนะคะ จะบอกว่าจะมาจัดการหลังสามเดือนที่มาเป็นรัฐบาลใหม่แล้ว ผมบอกเลยว่าท่านนายกอนุทินคุณกำลังชะล่าใจนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่ากะทิไทย ถั่งเช่ามอเกษตร สนใจ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคอนดี้ไทยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทานคอนดี้ไทยเนี่ย ทานตอนเช้า หนึ่ง เม็ด แล้วก็ก่อนนอน หนึ่ง เม็ดนะครับ ส่วนคนที่รักษาด้วยคีโมแล้วเนี่ย อยากจะทานต้องโทรศัพท์ไปปรึกษานะครับ เพราะว่าคุณจะต้องทานที่แตกต่างจากคนปกติทั่วไปนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ